Honda AT Mega Fest ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมา งานนี้ Honda เขาจัดใหญ่จัดเต็มสุดๆเลย งานนี้มียังไงบ้าง มากันครับผมคลิปนี้ผมจะพาไปชมกัน
Honda AT Mega Fest นะครับ งานรวมตัวคนรักรถยนต์ออโตเมติกของ Honda ที่ใหญ่ที่สุดประจำปี 2024 ปีนี้อีเวนต์เพียบมากศิลปินคอนเสิร์ต ยาวๆกันตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนเลยนะครับ Three Man Down มาณเดชน์มี หรือจะเป็นวงเคลียร์
เจฟซาเธอร์และโลโมโซนิก
ก็จัดมาแบบเบิ่มๆเต็มๆงานกันไปเลยครับ
งานนี้นะครับถูกจัดขึ้นที่ Bravo ครับหรือโชว์ DC ตรงพระราม 9 ที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดี
งาน Honda Idea Challenge ครับ รวมรถแต่งออโตเมติกของ Honda ที่บอกเลยว่าแต่ละคันอย่างเฟี้ยวมีอะไรบ้างพาไปชมครับ ไม่ใช่แค่รถแต่งเท่านั้นนะครับ ในงานนอกจากรถแต่งมาโชว์ไอเดียแล้ว ใครที่อยากได้ของแต่งรถ ก็มีบูธมามากกว่า 100 ร้านค้า รวมถึงรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ทั้ง 4 รุ่นครับ ที่มาเปิดตัว Model Year 2024 กันในงาน ไม่ว่าจะเป็น Honda PCX 160 Honda Click 160 ที่มาพร้อมกับรุ่น SP ADV 350 ล้อแม็กทองโคตรเฟี้ยว
และที่สำคัญเนี่ย ตัว Honda Forza 350 ยังมาพร้อมกับสีเขียวใหม่นะครับ Green Phenomenon ที่โดดเด่นไม่เหมือนใครบนท้องถนนเลย
ปีนี้เที่ยงวันยันเที่ยงคืน ปีหน้าจัดเต็ม 24 ชั่วโมงกันไปเลยหรือเปล่า แล้วศิลปินดาราจะมีใครมาบ้าง
คอยติดตามข่าวสารทางเพจ Honda Motorcycle สำหรับกิจกรรมดีๆ อีกมากมายที่ทาง Honda เตรียมเอาไว้ให้ในปีนี้อย่าพลาดกันนะครับ